บางคนเดินมาแนะนำตัวเองเลยนะ อันนี้หมอจะรู้จักและจำได้ บางคนก็มีไลน์มาหาหมอ บางคนมีไลน์มาคุยกันตั้งนาน แต่รูปโปรไฟล์แกเนี่ยเป็นรูปลูกแมวอย่างเงี้ย หมอก็เลยไม่รู้ว่าแกหน้าตาเป็นยังไง นึกออกไหมคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณคนนี้หมอจำชื่อกับนามสกุลไม่ได้ เขาส่งรูปผู้ป่วยคนหนึ่งที่โรงพยาบาลมาประมาณสัก2 เดือนมาแล้ว แล้วก็บอกว่าหมอครับพิมพ์มานะ หมอครับ คุณคนนี้ผมอ่ะให้เขากินปัญจภูตะ แล้วก็เห็นภาพเตียงในโรงพยาบาลที่มีคนนอนกันห้องหนึ่งสัก8 คน แล้วคุณคนนี้ก็นอนอยู่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็บอกว่าผมก็ให้เขากินปัญจภูตะมาขวดที่2 แล้วต่อมาด้วยวิดีโอ คุณหมอดูนะครับ ก็เป็นเสียงแกพูดดิบๆเลยนะ เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ หันหน้ามาให้หมอดูหน่อย เดินมาทางนี้ ก็เพราะว่าผู้ป่วยคนนั้นค่อยๆเดินมา <laughs> คือแกกำลังจะบอกว่าไอ้เนี่ยกินแล้วเดินได้ เข้าใจป่ะ ปัญจากินแล้วเดินได้ หมอก็ยังงงๆ หมอก็บอกว่าดีใจด้วยนะคะ อย่าลืมทำกายภาพบำบัดด้วย แล้วก็ลืมเข้าไปเลย วันนี้ส่งมาใหม่ วิดีโอ ไอ้คุณคนนี้ออกจากโรงพยาบาลได้ เดินถือไอติมข้างนึง แล้วข้ามถนน ข้ามถนน เดินข้ามมา ข้ามมา หันหน้ามาหาหมอด้วย <laughs> เสียง ข้ามมาที่ไหน เข้าไปในศูนย์ สรุปรูปภาพนี่สุดท้าย ยืนเท้าแขนอยู่ที่ศูนย์ Giffarine แล้วแกก็บอกว่า นี่คือคนที่คุณหมอบอกว่าให้กินไปด้วยทำกายภาพบำบัดไปด้วย หมอว่าตัวอย่างพวกนี้มันเป็นอะไรที่บอก emotional marketing อะรู้ป่ะ จริงไหมคะ เผอิญเขาส่งมาให้หมอต้อย แต่หมอคิดว่าถ้าเขาส่งให้ท่าน แล้วท่านเป็นผู้มุ่งหวังอะท่านก็อยากกินนะใช่ป่ะ จริงไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เรียวอะ มันเป็นการถ่ายภาพดิบๆเลยอะ ให้ดูแต่ต้นว่ารูปนิ่งคือคนคนนี้เป็นผู้ป่วยที่เขามาเยี่ยม เป็นอัมพาต นอนโรงพยาบาลอย่างแท้จริง เดินไม่ได้ แล้วก็หัดเดินที่โรงพยาบาล แกก็เสียงดังเร็วๆหันหน้ามาให้หมอดูหน่อย ภาพก็ยกแยกยกแยก แกก็ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์นะ ยกแยกยกแยกยกแยกแล้วหมอก็บอกให้เขาทำกายภาพบำบัดสักเนี่ยเดือน2 เดือนเนี่ยแกส่งมาใหม่ไลน์มาใหม่ติ้ง นี่คือคนที่คุณหมอบอกให้ทำกายภาพบำบัดและกินไปเดินถือไอติมข้างหนึ่ง ข้ามถนนมาเอามาอีกทีโผล่ที่ศูนย์ Giffarine ยืนนี้ข้างหลังเป็นชูสแอนด์ท็อป หมอว่ามันจบเลยนะ มันคือการเล่าประสบการณ์ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้วุฒิภาวะอะไรมากมายด้วย นี่คือสิ่งที่หมอจะบอกว่าการพูดให้น่าเชื่อถือเนี่ย ถ้ามีตัวอย่างนะคะ มีหลักมีฐาน มันก็ชัดเจนนะคะ ท่านมีหน้าที่พูดโน้มน้าวให้คนปฏิบัติตาม อันนี้เป็นเรื่องยากที่สุดของการทำธุรกิจนะคะ แต่หลักการที่วันนี้หมออยากฝากให้นะคะว่าการพูดให้คนเชื่อถือโน้มน้าว และอยากปฏิบัติตามก็คือข้อแรก หมออยากให้ท่านพูดด้วยความรู้สึกที่คนฟังรู้สึกว่าเรามีความสุจริตใจได้ไหมคะ นี่คือสิ่งที่คนของ Giffarine พูดได้สบายอยู่แล้วหมอพูดแบบนี้ได้เนี่ยมาเป็น20กว่าปีเพราะว่าหมอคิดว่าหมอพูดในสิ่งที่มันสุจริตต่อผู้ฟังนะคะพูดแล้วจริงใจสุจริตใจพูดแล้วรู้สึกว่าคนฟังได้ประโยชน์ไม่ใช่ตัวเองได้ประโยชน์ จึงมีคำพูดที่หมอบอกเวลาพวกเราสอนแผนเนี่ย สอนแผนธุรกิจเนี่ย นี่นะถ้าเราเป็นโกนะแล้วเรามีลูกเป็นโกนะเราจะได้กิน 4% ไอ้คำว่ากินนี่เลิกยังเนี่ย เลิกแล้วใช่ไหมไม่ปรากฏแล้วใช่ไหมคะโอ้ดีใจนะคะเพราะว่ามันฟังแล้วรู้สึกว่าคนได้ประโยชน์ไม่ใช่คนฟังแต่เป็นคนพูดจริงไหมคะจริงไหมคะพูดแล้วให้เข้าใจหัวใจผู้ฟังเข้าใจจิตใจคนฟังพูดไปสังเกตไปดูหน้าคนฟังด้วยว่าหน้าคนฟังคล้อยตามหรือกำลังดื้ออยู่กำลังไม่คล้อยตามนะคะเลือกใช้ภาษาให้เหมาะภาษาที่วันนี้อยากแนะนำสั้นๆนะคะก็คือว่าภาษาในการเปิดใจผู้มุ่งหวังอันที่สองคือ ปัญหาในภาษาในการปรึกษาหารือหรือแก้ปัญหาให้คนในสายงานและอันสุดท้ายก็คือภาษาบนเวทีประชุมนะคะเอาเรื่องเปิดใจผู้มุ่งหวังก่อนหมอพูดสั้นๆนะคะวันนี้พวกเราระวังอย่า technocrat เกินไปนะคะ technocrat แปลว่าอยู่กับ Giffarine จนอินภาษาก็เลยเป็นภาษาของนักธุรกิจเครือข่ายอย่าลืมว่าคนที่ท่านกำลังไปเปิดใจเขาเป็นประชาชนเขาไม่เข้าใจภาษาแปลกๆของพวกเราให้ใช้ภาษาเดียวกับเขาโดยการดูว่าผู้มุ่งหวังมีระดับการศึกษาประมาณไหนนะคะเช่นถ้าเขาเป็นตาสีตาสาเรียนหนังสือน้อยก็พูดจาให้มันง่ายๆไม่ใช่พูดว่าอันนี้คือ network marketing นะคะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย ธุรกิจของเราให้ทุกคนไป entrepreneur จะรอดไหมนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเราท่านพูดให้คนมีความรู้ท่านก็ใช้ technical term ได้บ้างนะคะที่มันดูเป็นสากลนะคะทัศนคติเป็นยังไงดูแล้วเขาเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะชอบขายตรงไม่ชอบขายตรงสนใจหรือไม่สนใจจะได้รู้ว่าจะพูดมากพูดน้อยบุคลิกนะคะเป็นยังไงรสนิยมเป็นยังไงนะคะต้องรู้ว่าวันนี้ผู้มุ่งหวังหวาดระแวงกลัวถูกหลอก กลัวถูกแนะนำสินค้าไม่ดีราคาแพงๆจริงไหม เพราะฉะนั้นเขากลัวเหมือนกับตัวเรากลัวถูกตื้อทำประกันแล้วทำประกันอีกนั่นแหละนะคะหรือว่าเขากลัวว่าเราอ่ะอยากรวยจนมาชวนให้เขาเสียเงินนะคะปรับคำศัพท์ให้ดูทันสมัยตอนนี้คำว่าค่าคอมมิชชั่นให้เปลี่ยนเป็นเงินปันผลเปลี่ยนหรือยัง ขายตรงหลายชั้นก็เปลี่ยนเป็นธุรกิจเครือข่ายแม่ทีมก็เปลี่ยนเป็น upline ลูกทีมก็เปลี่ยนเป็น downline เปลี่ยนยัง เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างนะคะหมอก็ยังเห็นพวกเราใช้กันอยู่คำว่าแผนการตลาดเนี่ยหมอให้ใช้คำว่าแผนงานเพื่อสิทธิประโยชน์หรือแผนงานเพื่อผลประโยชน์มันเพราะกว่านะคะยอดขายให้พูดถึงยอดธุรกิจทีมงานจะใช้คำว่าทีมงานก็ไม่ได้เลวนะคะใช้ได้หรือจะใช้คำว่าเครือข่ายก็ได้ไอ้คำว่ากินก็ไม่ให้ใช้พูดแล้วนะให้พูดว่าถ้าเราเป็น Gold Star แล้วเรามี Gold Star ลูกเราจะได้รับผลประโยชน์กี่เปอร์เซ็นต์จาก Gold Star ลูกพวกนี้นะคะอันนี้ก็คือคำว่าได้รับค่าคอมให้เปลี่ยนเป็นบริษัทมอบรายได้จากยอดธุรกิจของกลุ่ม downline ติดตัวอย่างเงี้ยนะคะเวลาจะพูดแผนนะให้ไม่ใช่เพราะว่าเราอ่ะเป็น upline จะได้อะไรจากเขาเพราะเขาจะคิดกลับเลยว่าเธอมาพูดเธอก็ได้แต่ให้พูดว่าเราทั้งหมดใช้สินค้าในราคาเดียวกันแต่บริษัทเป็นผู้มอบรายได้จากยอดธุรกิจให้เราเท่านี้เท่านี้ ฮัลโหลจำได้ใช่ไหมคะจำได้นะใช้สินค้าบริโภคสินค้าอันนี้ก็มาไอ้คำว่ารวยเนี่ยบางทีบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ บางคนเจอคำว่ารวยแล้วถอยนะโดยเฉพาะคนที่ขี้ระแวงนะคะอาจจะใช้คำว่ามีรายได้เป็นที่พอใจและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยก็เป็นต้นในคนที่ดูแล้วอ่อนไหวกับเรื่องแบบเนี้ยนะคะสินค้าผลิตภัณฑ์นี้ก็แล้วแต่ผู้มุ่งหวังนะเลือกได้นะคะ เราเลือกได้ว่าเราจะใช้คำพูดยังไงกับคนคนไหนบางระวังเรื่องสรรพนามให้มากนะคะหมอเตือนนิดนึงผู้มุ่งหวังที่เป็นผู้ใหญ่มีการศึกษามีเศรษฐานะเป็นผู้อำนวยการเราหมออยากให้แทนตัวเราเองนะคะว่าผมดิฉันหรือว่าหนูหรือชื่อเล่นได้นะคะชื่อเล่นตอนนี้เป็นที่ยอมรับนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะชื่อเล่นได้นะคะแต่แทนตัวเขาว่า ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งสูงใช้แทนตัวเขาว่า ป้ากับลุงได้ป่ะ คำว่าป้าเป็นคำหยาบนะคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ คำว่าป้าเป็นคำหยาบคายนะคะ ทั้งๆที่บางคนเป็นป้าระยะสุดท้ายแล้วนะ ก็ยังไม่อยากให้เข้าใจคำว่าป้าระยะสุดท้ายไหมหมายถึงใกล้ยายเต็มทนแล้วนะแต่เขาก็ไม่อยากให้ใครเรียกป้าเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นคนที่มีตำแหน่งเราไม่สนิทให้ใช้คำว่า อายุมากกว่าเราด้วยใช้คำว่าอะไรคะ ท่านไป ท่านไปเลย ได้ไหมท่าน ได้ไหมท่าน ท่านไปเลยค่ะนะคะยกเว้นตัวเขาเองพูดว่าโอ๊ยไม่ต้องเรียกท่านหรอกหนูเรียกพี่ก็ได้ก็เปลี่ยนเป็นคุณพี่ โอ๊ยไม่ต้องท่านหรอกหนูเรียกป้าก็ได้ก็เปลี่ยนเป็นคุณป้าเข้าใจไหมคะแต่เขาต้องเป็นคนบอกให้เราเปลี่ยนไม่ใช่เราเลือกที่จะบอกเขาอย่างนั้นนะหมอเคยบอกท่านแล้วนะ ว่าเพื่อนหมอเนี่ย มันไม่ยอมซื้อพวงมาลัยจากเด็กขายพวงมาลัยเพราะเด็กขายพวงมาลัยเรียกมันว่าป้านะ ทั้งที่อายุมันน่ะเป็นยายเขาแล้ว เข้าใจเปล่าคะเรียนรู้ผู้มุ่งหวังหน่อยสินะคะท่านคนที่ดูแล้วเป็นคนที่มีเศรษฐานะสูงมีตำแหน่งห้ามนับญาติจนกว่าเขาจะอนุญาตและบอกให้เราเรียกเขาอย่างนั้น นะคะถ้าอายุเท่ากับเราเนี่ยก็เรียกตัวเองว่าผมดิฉันหรือว่าชื่อเล่นและเรียกเขาว่าคุณห้ามเรียกว่าน้อง ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ อันนี้สำหรับคนที่เขาอาจจะไม่สนิทกับเรา เขาเป็นไฮโซนิดนึง ห้ามเรียกเขาว่าน้อง ให้เรียกเขาว่าคุณ ยกเว้นเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องเรียกคุณหรอก เรียกหนูว่านิดก็ได้อะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเป็นคนติดดิน แต่ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าเขาติดดินไม่ติดดิน ตอนแรกๆมันยังไม่รู้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเรียกให้มันเยอะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคไหมโอเคไหมนะคะ บางคนเนี่ยนะ บางคนน่ะตายเพราะสรรพนามนะ ฮัลโหลหมอ อบรมเด็กหน่อย ทำไมล่ะ พี่คุณหญิงจุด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  ไปในศูนย์หมอ เด็กมันเห็นหน้าพี่ มันเรียกพี่ว่าจะเอาอะไรเจ๊ เรียกคุณหญิงว่าเจ๊ว่ะ ตายไหมเนี่ย ร้อนถึงหมอต้อยแกไม่รู้ไปเอาเบอร์มาจากไหนนะโอ้โหหมอต้องกราบขอโทษขอโพยแกเป็นเรื่องยุคใหญ่เลยนะ แต่ว่าหมอก็กลับไปสอนน้องนะบอกว่าไม่ได้ไปเรียกเขาเจ๊ได้ยังไง ก็เขาดูซ้อนๆนะหมอเฮ้ย เรื่องอะไรไปตัดสินเขาอย่างนั้นถูกหรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ก็เรียกเขาท่านไปก่อน แล้ววันหลังค่อยว่ากันนี่คือหมอสอนน้องที่ศูนย์ พวกท่านก็เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ เวลาพูดถึงเขาให้เรียกว่าท่าน แล้วเวลาจะพูดถึงสามีเขาให้พูดว่ายังไง เช่น พี่ก็อยากให้แฟนพี่ใช้เหมือนกันนะเนาะ เอาตัวไหนดีนะ สมมตินะ เราคิดว่าเราอยากจะแนะนำ เขาก็บอกว่าสามีเนี่ย เป็นโรคความดันสูง สามีเนี่ยมีโรคตับด้วย แต่ก็อยากจะทานวิตามินรวม พี่อยากจะให้เขากินอะไรบางอย่าง น้องพอจะแนะนำยังไงได้ไหมเนี่ย พวกเราก็ลุกขึ้นพูดเลย แล้วปกติแกเป็นโรคอะไรหรือเปล่า คำว่าแกเป็นสรรพนามที่3ที่ใช้ไม่ได้ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ เราต้องพูดว่ายังไงคะ และปกติท่านมีโรคประจำตัวอะไรอีกหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่มีแกอีกแล้วนะคะ ผู้มุ่งหวังที่มีเศรษฐานะและการศึกษาธรรมดาธรรมดา ดูแล้วเขาเป็นคนกันเองง่ายๆ ไม่ได้บุญหนักสักใหญ่อะไร ใช้ชื่อเล่นว่าตัวเองว่าผมดิฉันชื่อเล่นเราเอง หรือเรียกตัวเองว่าพี่ก็ได้ และเรียกเขาเนี่ยเป็นคุณได้ค่ะ ถ้าดูแล้วเขาเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไม่ได้เรื่องมาก คุณพี่คุณลุงคุณป้า หรือว่าคุณน้องถ้าอายุน้อยกว่า อันนี้คนที่ไม่ใช่ไฮโซเรียกได้ แต่ถ้าคนที่ดูแล้วเขาไว้ตัวนิดนึง แล้วท่านต้องรู้ว่าท่านต้องระวังตัว ก็ใช้อย่างที่หมอพูดนะคะ ตำแหน่งอย่าเรียกผิดนะคะ เรียกครูเป็นอาจารย์ไม่เป็นไร เรียกอาจารย์เป็นครูเป็นเรื่อง นะคะ เรียกผู้หมวด ว่าจ่าไม่ได้ เรียกจ่าว่าผู้หมวดได้ ถ้าไม่ชัวร์เรียกมันเยอะๆไว้ก่อน สูงๆไว้ก่อนโอเคไหมนะคะท่านรองผู้กำกับท่านผู้กำกับได้โปรดทำการบ้านอย่าพูดมั่วนะคะ อันที่สองค่ะปัญหากับการคุยในสายงานที่วันนี้หมอต้อยเป็นห่วงท่านมากที่สุดเลยนะคะเวลา downline มีปัญหามาบ่นอย่าเพิ่งว่าเขาให้แสดงท่าทีที่เห็นอกเห็นใจไม่ตัดรอนอดทนที่จะรับฟังหลีกเลี่ยงที่จะพูดคำว่าไม่อย่าหรือบังคับหรือไม่ตำหนิ downline ต่อหน้าคนอื่น ฮัลโหลได้ยินชัดไหมคะ การตำหนิคนต่อหน้าคนอื่นเขาเรียกว่า อาจารย์นะคะและคนเนี่ยจะ sensitive แล้วไม่ชอบมันดีกว่ากันพี่อยากจะกระซิบอะไรหน่อยเนาะไอ้ที่น้องพูดนั้นมันก็ดีนะแต่พี่ว่าถ้าพูดแบบนี้จะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ภาษาในการแก้ปัญหานะคะการแนะนำสั่งสอนอย่าพูดตรงๆพูดแบบสร้างสรรค์หลีกเลี่ยงการนินทาฮัลโหลได้ไหมเนี่ย ได้ไหมคะ คนเป็นใหญ่เป็นโตนินทาไม่ได้นะ และที่บอกว่าเหยียบไว้แปลว่า รีบๆบอกนะคะ ยอมรับผิดบ้างถ้าตัวเองผิดพี่ขอโทษขอโทษเป็นบ้างนะคะหลีกเลี่ยงต้องห้ามต้องรู้เรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่องศาสนาห้ามพูดเรื่องการเมืองอย่าพูดนะคะและที่สำคัญรู้จักหยุดพูดนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะภาษาบนเวทีประชุมหมอก็อยากจะพูดสั้นๆว่าให้พูดกลางๆเพราะคนฟังมีหลายระดับเราไม่รู้ว่าคนฟัง100 คน200 คนคิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นต้องพูดเรื่องที่เป็นกลางนะคะฝากไว้นะคะการสื่อสารที่ดีจะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จได้รวดเร็วคนที่อยู่รอบข้างรักท่านไม่โกรธท่านนะคะ อ่ะจะจบเรื่องการสื่อสารละขออีก1 นาทีไหวไหมคะบางคนเคยฟังบางคนไม่เคยฟังนะคะเนี่ยเรื่องตัวอย่างของการสื่อสาร เรื่องโกรธดีไหมเนี่ย วันหนึ่งผมกับเพื่อนไปสั่งของหวานมากินกันครับเพื่อนมันก็สั่งว่าน้องถั่วแดงเย็นถ้วยหนึ่งขอแปะกล้วยมาด้วยนะเคยกินไหมถั่วแดงแปะกล้วย สักครู่ก็มีบริกรที่พูดภาษาไทยไม่ชัดนะคะน่าจะมาจากต่างประเทศ พี่แปะข้างหน้าแล้วเหรอ น้องคนนั้นก็ตอบว่าครับ ก็คือเอาแปะกล้วยแปะไปข้างหน้าใช่ไหม แต่เขาไม่เสียเดียวใจมันพูดแปลกๆพี่แปะข้างหน้าแล้วเหรอ สักพักหนึ่งคุณคนนั้นก็ได้ของขวัญอย่างที่เห็น แปะกล้วย แปะกล้วย <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็โกรธดีไหม ใครผิดเนี่ยตัวเองก็แหละผิดนะคะงั้นก็ขอให้โชคดีนะคะประสบความสำเร็จกับการสื่อสารที่ดีได้ดาวไลน์ที่ดีค่ะ